อี พี สอง อี พี สอง อี พี สองครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Facebook Channel โยโย่วันนี้ผมก็จะมาไอเยอะมามาจะกดอีกแล้วพอดีผมอัดต่อไงแบตยังไม่หมดนะครับรักมากรักโค้ดที่แบบว่าอันที่หนึ่งมากเลยที่ผมทำอ่ะบอกว่าอืม อี พี โคตรเยอะเลยสิบเก้านาทีด้วย H E เหรอทุกคนใช่ไหมจำไม่ได้ละ H A แล้วก็ G R E ครับ G R E A อู้ขอโทษครับขออภัยผมผิดครับก็ T A แล้วก็ C E เหลืออีกห้านาทีครับโค้ดผมจะหมดละไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็แจกโค้ดมันเรื่อยๆแหละครับทุกคนไม่ต้องไปสนใจมันอันนี้เรื่องใหญ่แล้วนะครับอืมโอ้ยเมื่อยนอนก่อน B สองคืออะไรอ่ะอ๋อคิดว่า <laughs> อะไรนะจะไม่ได้ละอุ้ย S U P ใช่ไหมอันไหนทุกคนจำไม่ได้แล้วมีเยอะเกินไป S S U B สอง B สองครับขออภัยครับขออภัยที่รบกวนผมจะไม่ฆ่าใครนะเพราะมันกระจอกครับมันกระจอกมันนิบมันนึบเอาไหมฮะมันนิบเกินไปนุบมากยิง แปลว่า นิว เอ็ม ทำไมต้องอุ้ย ทุกคนนี่ไงผมได้พลังแล้ว ใช่ไหม เอ๋อทุกคน ยังไม่กินข้าวเที่ยงเลย เราทำคลิปครับ ที่ หนึ่งสองสาม อ่าใช่ไหม หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามแล้วก็โค้ดนี้ผมน่าจะใส่ไปแล้ว โย ดี สวัสดีเพื่อน ดู ดู <laughs> อู้อู้ขอโทษครับ เมาครับเมาผมเมาขอขออภัยด้วยครับ แล้วก็อะไรเนี่ย S U ผมจำได้แค่นี้ ไม่ใช่ M สอง โอ้ยทุกคนครับขออภัยครับ B สองใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ U ครับไม่ใช่นูบนะคะ N C L A บอดคอแล้วกลมๆเงยๆ K I S K I S K I K I Z ครับขออภัยครับ A R ครับ อยู่ ใส่ไปแล้วเหลือหนึ่งนาทีครับ S U ครับ S U D สอง B สอง D A B สอง D A I G R I G R A ใช่ไหม R O ครับขอขออภัยครับ มันก็มีผิดมีถูกบ้างครับ เอ ฮึบ เอ ไอ ตัวโคตรเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์แบบไวๆนะ ทุกคน ทุกคนโค้ดสุดท้าย ปวดคอ ผมนอนอยู่นะความจริงผมนั่งแต่ผมมานอนแล้วเมื่อยขา ที เอ็ม A A U A แป๊บนึงนะ ทุกคนครับขออภัยด้วยนะครับ N A ครับ N A หมดแล้วครับหมดแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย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  อย่าลืมดูโค้ดให้สนุกแหละ เล่นเกม วันพีซ สนุกมากเลยบ๊ายบายทุกคน อย่าลืมเล่น Blox Fruits กันด้วยบ๊ายบาย